วันนี้เราจะมา ทำประวัติเกี่ยวกับเหล่าเอนเดอร์กัน ว่ามีตัวอะไรบ้าง ตัวแรกนั่นคือเอนเดอร์แมน ตัวแรก เอนเดอร์แมน เราหนึ่ง เอนเดอร์แมน ความสามารถของเขา นั่นคือการวาร์ปและ เดี๋ยวดูรูปร่างภายนอกของเอนเดอร์แมนนั้นเขาจะตัวสูงสีดำ ขาแขน เรียว มันเรียวแล้วขาแขนเรียวแล้วก็ ดวงตาเป็นสีม่วงโอเค เรามาดูพลังของเขาบ้าง พลังของเขานั่นคือการวาร์ปนั่นเองโอเคการวาร์ปมีอย่างเดียว แล้วเราจะมา เดี๋ยวเปิดการต่อสู้ดู มันจะกระตุกนิดหน่อยนะ โอเค ตัวต่อไปนั่นคือ สลิปไดนั่นเอง หน้าตาของสลิป ไดเอง โอเคสลิปไดหน้าตาเขาจะเป็น คล้ายๆกับ อินเดอร์เซน แต่เดี๋ยวเรายังไม่ทำ ตัวเขาจะสูงใหญ่ และมี มือที่คล้ายเหมือนเป็นขวานหรือค้อนอะไรสักอย่าง แล้วก็ยัง summon ในพวกดวงตาพวกนี้มา แต่ตัวแต่เดี๋ยวคอย spoil damage ค่อนข้างที่จะแรงและสามารถ summon ได้ รูปร่างภายนอกเขา ตัวเขาจะมีการ enchant ตลอดเวลามันตัว enchant ตลอดเวลาเพราะเขามี Eye of Ender โอเครูปร่างภายนอกแล้วมาดูรูปร่าง มาดูพลังเขาบ้างพลังของเขา นั่นคือ เดี๋ยวดูรูปร่างยังไม่ครบ รูปร่างของ Ender Sense นั้นจะเหมือน Enderman ทุกประการ หัวที่ว่าตัวเขามันจะใหญ่ขึ้นและหัวเนี่ย ใหญ่ขึ้นแล้วมาดูพลังของเขากันบ้าง พลังของ Ender Sense เนี่ยนั่น ไม่ซื้อได้ ตัวคนเหมือน Ender Sense เลย พลังของ Slip Die เนี่ยนั่นก็คือ การวาร์ปและการ summon ลูกน้องโอเคเราเปิด เดี๋ยวให้สู้ โอเค โอเคการสู้ โอเคต่อไปคือ Ender Sense นั่นเอง Ender Sense รูปร่างเขาจะคล้ายกับ Slipguy ตัวเมื่อกี้เลยแต่รูปร่างเขาเนี่ย เรียกอยู่ Eye of Ender นั่นเอง และพลังเขาเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างโอเค ไปดูการสู้เลย โอเคแล้ว ช่วงนี้จะคลิปช้านะว่าเรียวไลน์ด้วย โอเคเราขอข้าม Silverfish ไปแล้วกันเพราะว่ามัน ไม่น่าใช่ Endermite Endermite จะเป็นตัวสภาพตัวเล็ก ซึ่งละเอียดมาก แล้วก็ตัวเขาเป็นสีม่วงแล้วก็ Ender Sense ข้ามไป เดี๋ยวลืม เฮ้ย จะนานนิดนึงนะคลิปนี้ กรุณาขอใช้ Google ละกัน Google แปลภาษา ผมอ่านชื่อพวกนี้ไม่ออก ไม่รู้ว่าที่คลิปด้านในมันจะยินเสียงเบาถ้าไม่ได้ยินเดี๋ยวผม อ่านอีกทีนึงแล้วกันนะ
Watchling.
Wasmling นั่นเอง ตัว Wasmling ก็คือตัวที่ เจ้า Ender Sense มันเสกนั่นเอง ไม่มีอะไร แล้วก็เดี๋ยวเกือบไม่ทัน ขอตัวทีเดี๋ยวก่อน ไป โอเค
Shulker.
ช็อกเกอร์นั่นก็คือตัวที่ มีเกมแล้วตัวนี้แหละ เรียบร้อย เดี๋ยวจะกระตุกนิดหน่อยนะ จะนานนิดหน่อย
Glassling.
บาสลิง พลังของบาสลิงคือการยิงระยะไกลนั่นเอง ผมลืมอธิบายความสามารถของตัวหลายตาไป ถือวิ่งมาตีอย่างเดียวแหละ บาสลิงเป็น Enderman ที่ยิงระยะไกล ความสามารถไม่มีอะไรมากว่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนั่นคือ รอแป๊บนึง โคตรอภัยโคตรประโยชน์เลย ต้องมานั่งหา ต้องหาไปด้วยลงคลิปไปด้วยโอ้ยเนาะ E N G
Snareling.
Snareling หน้าตาของ Snareling มันจะเป็นอย่างนี้ เขามันจะมีการโจมตีแบบล็อกนั่นเอง การล็อกเป้าหมาย แต่เขาเนี่ยไม่ค่อยอึดมาก รูปร่างภายนอกเดี๋ยวลืมรูปร่างภายนอก3ตัว เจ้าตัว หนอน ตัวหลายตานั่น ภายนอกเขาจะมีหลายลูกตาและ ตัว ปืนใหญ่นั่นเจ้าตัวยิงมันจะ เจ้าตัวตะกี้ ผม ลืมแท็ก หน้าตาของเจ้าตัวยิงตัวนั้น มือทั้งสองข้างมันจะใหญ่แล้ว มีรอยไฟตรงหัวมันนั้นจะเป็นไฟสีม่วง รวมถึงตรงแขนมันด้วย แล้วก็เจ้าตัว หนอนตะกี้ ชื่อไทยไม่ใช่ว่าหนอนนะผู้ชม เจ้าตัวตะกี้รูปร่างภายนอกมันจะเป็นตัว Enderman ที่มันมีอะไรสีเขียวติดอยู่ข้างหลัง และเป็นการโจมตีแบบล็อก แล้วก็ไอ้ตัวนี้ขอแปลชื่อไทยแล้วกัน คือมันหัวใจพยาบาลแห่งเอนเดอร์ โอเค เรามาดูรูปร่างก่อน รูปร่างของเขาจะเป็นเหมือนหนอนขนาดยักษ์แล้วมี ดวงตาอยู่ เขาจะมีเขาและมีหน้าตาที่ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่หรือเปล่าวะ และพลังเขาก็ พลังเขาคือการดันและการ เล่นระเบิดออกมาแล้วเขาก็สามารถเลือก ที่บอกเราสักอย่างได้ โอเคเดี๋ยวขอย้อนไปคลิปนั้นแล้วกัน รอแป๊บนึง คลิปนี้จะดูได้ ไอ้คลิปเก่า ไม่ใช่ นี่คือตัวนะ นี่ปะตรง บนหัวแล้วเขามันจะมีไฟด้วย โอเค ให้ดูคลิปการสู้แล้วกัน โอเคเดี๋ยวเรา ดูการยิงจากดูภารกิจตัวนี้ เขาจะไม่ใช่แค่ตาแล้วก็ เขาจะมีไฟออกมาให้ แล้ว ก็เป็นกระจกน้ำเขาสามารถได้ ไปดูคลิปการสู้กันเลย สรุปมันนิดหน่อย ผมไม่ค่อยถนัดนะ แต่จะพยายาม